ลุยเลยครับผมรอบนี้เสียวกันสุด ยาวเลยยาวเลย เป็นอย่างไรบ้างครับผมช่วงแรกผ่านไป ลูกค้ายังไหวนะครับผมนะช่วงนี้ในช่วงพักเบรกนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายหย่อนใจกันก่อน ขยับร่างกายสักนิดนึงนะครับผมอันเบรกอันเบรก ด้านหลังไหวนะครับ ด้านหน้าโอเคนะ อ่ะเตรียมตัวครับผมรอบนี้เดี๋ยวเพิ่มความตื่นเต้นอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเตรียมพร้อมอ่ะเพิ่มความเสียวขึ้นอีกรอบหน่อยแล้ว เฮ้ย อ่ามาเลยครับผมเบรกไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้ตากล้องด้านล่างเก็บภาพสวยๆครับผมซูมไว้เลยค่ะเริ่มมา เฮ้ย ว้าวเฮ้ย เสียว เสียวแล้วเสียวแล้ว
โอม โอม ดูในกล้อง โอดูในกล้อง โอม
ผ่อนคลายไปด้วยนะสูดลมหายใจลึกๆครับผมค่อยๆหายใจกันนะครับผมผ่อนคลายไปด้วย